นั่นเป็นรายได้ของแกที่คนเขาจะโอนให้อะไรให้เขาจะโยนให้ มันไม่เกี่ยวกัน อย่าไปคิดว่าจะบอกเลยปู่แกเป็นกรรมการวัดแกบอกไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวว่ะเพราะปู่เป็นกรรมการมีหน้าที่ดูแลการเงินของทางวัด ไอ้รายได้ของแกทาง YouTube มันไม่ได้เกี่ยวกัน มีแต่แกหาความดีเข้าวัดมีแต่อ่าเขาเรียกว่าสร้างผลประโยชน์ให้กับ สาธารณชน ให้กับคนส่วนมากได้ใช้ไฟสว่างทำให้ทุกคนที่เข้าวัดมาได้เห็นความเจริญ เห็นความเปลี่ยนแปลงเห็น ได้อยู่ใต้แสงไฟสว่างที่ส่องลงมาหาด้านล่าง ก็คือพี่ยุพินนี่ก็คืออยู่ชั้นสูงไฟส่องสว่างหาลงมาหาคนข้างล่างที่ได้เดิน ไม่มีอันตรายจาก เศษอะไรอยู่ตามพื้นตามอะไรมันก็เห็นหมด แล้วก็สิงสารสัตว์ที่จะเป็นอันตรายอะไรก็เห็นหมดก็คือทุกอย่างมีแต่ความดีมีแต่คนเขาสรรเสริญเยินยอมีแต่คนยกมือขึ้นหัวใช่พี่มีแต่ความดีทั้งนั้นเลย
หมู่บ้าน
คนในหมู่บ้านเนี่ยเขาก็ไม่เคยเจอว่าจะมีคน มาช่วยเหลือแบบนี้น้อยมากน้อยมากส่วนใหญ่ก็จะมีในหมู่บ้านเรี่ยรายกันทำนู่นนี่นั่น ก็ยังเหลือ ที่คุยกับมหาก็เหลือเหลือเทพื้นโรงครัวที่คุยกันอยู่
แต่ตอนจะมานั่งก็มีแล้ว
เดี๋ยวให้ผม ให้ผมเว้นระยะสักแป๊บหนึ่งเพราะว่าผมมาจากธุดงค์ผมยังล้าล้าเยอะเพราะว่าเดินสองเดือนท่านบอกเดินเดินสองเดือนมันล้ามากมันต้องต้องพักสักแป๊บหนึ่งขอเวลาสักแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทำกันต่อ เมื่อวานนี้ก็ได้ไปช่วยเอาดินเข้าครับเอาดินเข้า ก็หลานชายผมอะลูกลูกของพี่ชายผมนามสกุลเดียวกันนี่แหละก็เอารถไถมาช่วยดัน แล้วก็น้องชาย เก่งเก่งก็เป็น น้องชายก็ เป็นมกทายกมาช่วยกันนะครับช่วยกันเมื่อวานนี้สามสี่คน พ่อผมก็ผ้าเหลืองคลุมตัวอยู่ <laughs> มาแย่งมาแย่งจอบอีกช่วยขุดอีก <laughs> พ่อนี่ตั้งแต่พ่อผมมาสองวันนะครับวัดนี้สะอาดเดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมจะไลฟ์สดให้ดูพ่อผมมาในวัดนี้สะอาด ไปอยู่ที่ไหนก็ช่างครับพ่อผมนี่เหมือนเนี่ยแหละผมได้ตามอย่างพ่อผมไปอยู่ที่ไหนตรงนั้นต้องสะอาดครับ หญ้าใบไม้พ่อผมทำเตียนรอบวัดเนี่ยด้านข้างนี่สะอาดกิ๊บ สุดยอดพ่อผมนี่โอ้ ทำมาตั้งแต่ผมเป็นเด็กๆนะพ่อผมพาทำผมก็เลยติดนิสัย ความขยันความสะอาดมาตั้งแต่เล็กๆเพราะว่าพ่อพาทำงานส่วนรวมนี่พ่อจะเอางานส่วนรวมมาก จน มีแต่คนนิมนต์ให้พ่อผมมาอยู่วัดนี้แต่พ่อยังบอกว่ายังไม่ถึงเวลา ตอนนี้ท่านก็แปดสิบ แปดสิบเข้าแปดสิบเอ็ดแล้ว แต่ยังทำงานได้ปกติเหมือนกับวัยรุ่นทำงานนี่โอ้สุดยอดพ่อ สุดยอดจริงๆมีแต่คนอยากให้นิมนต์ให้ท่านมาท่าน ไม่รู้ท่านรอจังหวะอะไรของท่านท่านบอกว่า ยังไม่ถึงเวลาเดี๋ยวมานะเดี๋ยวมาถ้าพ่อผมมาอยู่ในวัดที่เจริญเยอะ เพราะว่าสะอาดเยอะ
ดีแหละ ไปเมาแล้ว
น้องฟางไปบาง
แสบตาเมื่อไรแต่ไปนอนแล้วเด้อ
จ้ะ
นอนกันเถอะเช้าเรากลัวอะไรล่ะกูน่ากลัวช้อนไม่พออ่ะ
เนี่ย มันสั่งไม่ได้เลย
ทำไมสัก
กลัว
ห้าร้อยห้าสิบไม่พอเลยนี่เว้ย
นั่นเธอคนล่างเรื่อยเนาะ
อืมอ๋
ก็ถ้าช้อนว่า
อ
ถ้าช้อนว่าได้ขึ้นมากัดผัดกันกันนะว่า หนึ่ง
นั่งนั่งคอยก่อนนะ
สองคนต่อหนึ่งคัน
เขามีคนล่างอยู่เขาล่างตลอดอยู่แล้วละไม่ใช่ปัญหาดอก
ได้เดี๋ยวจะเพิ่งตื่นแล้วเช้า
อืม
ห้ามเมานะเดี๋ยวอาทิตย์เย็นเราค่อยเมากัน
ไม่ได้เมาแต่ไม่เหมือนเดิม
จะไปสะดุดขาแขก
เอาน้อยๆแต่นานๆนะ
เฮ้ยเวลาอย่าเอ็น
มาไปนอนกันเด้อ
นี่นะ
แขกในรถสะดุดขาก็หอมเขาดอกมึงเอ้ย
อันนี้สะดุดแค่เด้อขยับจงนิดเนี่ยโต๊ะ
เออ
ติดกันเกิน
เดี๋ยวเช้าค่อยไล่
ฉันคอมเมนต์แค่ว่าโต๊ะติดเพราะว่าเสิร์ฟยาก ฉันอ้วน
อย่าพากันนอนดึกเด้อพรุ่งนี้งานเยอะ
แล้วลูกให้หนูทำอะไรนี่ให้หนูเป็นอะไรนี่
เจ้าของน่ะต้องเอาอาหารมา
ลุงลองมาแบ่งดูแผนกด้วยจะให้ใครอยู่แผนก cooler
นี่ได้ได้อยู่ข้างหน้า
เฮ้ย
แต่เด็กน้อยพรุ่งนี้เด้อมันจะ
แผนกยกเสิร์ฟแผนก
พี่
มีมาช่วยนี่ไอ้ตุ้ยมันจะเอา
อะไรกัน
พี่
ไอ้ตุ้ยน้องลุงหมีนี่จะเอาเด็กมาช่วยด้วย ช่วยเสิร์ฟช่วยอะไร
ครับผมขออยู่แผนก cooler
เราก็ช่วยกันดูเต็มที่นั่นแหละวันพรุ่งนี้
<laughs> ผมเดินน้ำแข็งอย่างเดียว
แต่ว่าฉันน่ะใกล้ตุ้ยน่ะก็น้องลุงหมีเนี่ยคนเราแขกเขาเพราะว่าฉันคนละสองตุ่มไม่อะไรเพราะคนบ้านเองน่ะจะรู้
กูนี่ กูนี่ก็เป็นเป็นตัวผู้ชายกูอย่างนี้แหละวะ
แม่เราขอแผนก cooler นะ
โอเค
เหยียกน้ำอย่างเดียว <laughs> ขอแผนก cooler เด้อเดินเสิร์ฟน้ำแข็งอย่างเดียวจ้ะ
อ้าว
แข็งอย่างเดียวไม่อ่อนนะจ๊ะแข็งอย่างเดียวจ้า
อะไรแข็ง
น้ำแข็งไงแข็งทุกก้อน
ปีชา โชคดีเด้อ
เย็นทุกก้อนนะจ๊ะถ้าก้อนไหนไม่เย็นเดี๋ยวเอามาเปลี่ยนฟรีเย็นทุกก้อนจ้าเย็นทุกก้อน <laughs>
เอาเริ่ม
ขอบคุณนะครับนะครับผมพี่ๆทุกท่านที่อยู่ด้านบนนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับนะครับผมขอบพระคุณทุกท่านเลยที่อยู่ด้านบนให้เนาะนะครับผมขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมขอบพระคุณครับนะครับผมนะครับสาธุบุญกับคุณพี่ด้วยเนาะนะครับผม
กับ เจมส์เวส
นะครับสุด